หลังจากที่นาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวของแพท ณปภาออกมาเปิดเผยเรื่องสุดหลอนว่าเคยดูดวงกับหมอดูคนดังคนเดียวกันกับคุณปอยที่ออกมาเล่าเรื่องหลอนในตอนทำไมดูเป็นคนดีจังทางรายการ The Ghost Rider พร้อมเผยว่าหมอดูไม่สามารถดูดวงแพทได้แต่บอกให้เอาดินที่บ้านไปให้แต่ไม่ได้เอาไปจึงไม่ได้ดูดวงต่อ ล่าสุด สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพท ณปภาได้เปิดใจในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองว่าส่วนตัวถ้าพิธีอะไรที่เริ่มมีราคาเริ่มมีอะไรที่ต้องทำผิดแปลกไปแพทจะไม่ทำเช่นให้กินแซลมอนโอเคกินได้แต่ถ้าต้องให้ไปกินอะไรที่ดิบกว่านั้นก็จะหยุดมันไม่ใช่ทางของเราแล้วมันคนละจริตกัน ส่วนจุดประสงค์ที่แพทไปแพทไปดูดวงพื้นดวงปกติเผื่อเขาจะรู้และเตือนในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเราจะได้ระวังตัวแพทไม่ได้ไปแบบมีจุดประสงค์ไปถามว่าหนูจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมแพทเลยอาจจะไม่ได้ต้องทำพิธีหรือไปรับของอะไรมาพอเป็นการดูดวงปกติเขาก็แค่แนะนำอาจารย์บอกว่าเวลามาดูให้แพทเอาดินที่บ้านไปด้วยเพื่อจะได้สื่อทำนายได้ตรงจุดแต่แพทรู้สึกว่าคงไม่ต้องมองเราไม่เคยทำแบบนี้ไม่เอาไปดีกว่าแพทไม่ได้พกไป สิ่งที่เขาแนะนำมาแล้วแพททำคือการเอาไฟสีแดงไปตั้งไว้ใต้ต้นไทรที่บ้านแต่หลังๆแพทไปเอาออกเพราะมองไปแล้วรู้สึกว่ามองไปแล้วแพทหลอนเองต้นไทรมันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วเขาบอกเอาทำเพื่อเสริมเขาบอกพลังมันอยู่ตรงนั้น สาวแพทยังได้เผยในส่วนของนาฟว่าไม่รู้ว่าเขาได้อะไรขออะไรด้วยจริตตัวเองไม่ไปไหนตอนเย็นนอนเร็วเวลามานัดเย็นๆแพทก็ปฏิเสธไปเลยแพทก็เลยจะได้ดูดวงช่วงกลางวันปรากฏในรอบๆต่อไปของนาฟหลังๆเริ่มนัดเป็นช่วงมืดๆนัดตอนฟ้ามืดๆถึงจะได้เลิกดูดวงมีการให้ไหว้ผีแพทไม่เคยไหว้ผีก็แล้วแต่ไหว้ของสดนาฟไหว้นาฟทำสิ่งที่นาฟทำแพททักนี่มันไหว้ผีไหมนาฟเอาดี ฮ่าฮ่า คือการไหว้ของสดทางสามแพร่งหรือกระทงแพทจะบอกว่าแพทก็เคยทำแต่แพทรู้สึกว่าถ้าทุกวันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ตลอดเขาจะไปจากตรงนั้นไหมอันนี้ไอเดียแพทนะคือการตั้งกระทงอย่างนี้มันคือการเล่นผีเลี้ยงผีแล้วแพทจะเลี้ยงเขาไว้ทำไมให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะเราก็เลือกที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลดีกว่าที่จะไปตั้งกระทงไหมมันก็เป็นวิธีคิดที่ของใครของมันจริง ฮ่าฮ่า